โย่เรียบร้อยแล้วทุกคน เบิ่งทุกคนแพงมันนี่บ่าวสัญญาบ่เคยเห็นจักเถื่อทุกคนบ่ได้เป็นนายพรานคือเขาเนาะกำลังเริ่มสิเกิดทุกคน
แผ่หอม เพราะนั่นเลย
ลืม
ทำข้าวผุ มียังไม่ข้าวคู่มือ นี่แหละ
คัก
เบิดแล้วบ่เห็นเนาะ เอ้า ลองมึงในตัวบาท
เอาสบายดีทุกคนสบายดียามเช้าๆนะ ตอนนี้เฮาสิไปนำเบิ่งหมู่ทุกคน ทางพ่อเพิ่นทับเมื่อคืนนี่มันบ่ล่มทุกคนเลย และเพิ่นว่าสิเอามาไปขวาทุกคนมื้อนี้เนาะเฮาก็ได้ไป 4-5 คนทุกคนมื้อนี้เนาะแต่พันเฮียงบ่ได้ไปทุกคน ไปลุ้นนำกันทุกคนว่าสิเป็นจังไดเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าทับไปแล้วมันบ่ล่มทุกคน เพิ่นว่า มันแล่นไปเลยและเพิ่นก็บ่ได้นำทุกคน แต่ตอนนี้เฮาได้ไป พานทองแท้แล้วก็พานมองเบาหลาพอแล้วก็เบาสัญญาทุกคน ไปลุ้นนำกันว่าสิเห็นหรือบ่เห็นเนาะ ป๊าดโถทุกคน หมุนมิ่นมดแถวนี้เนาะมันกินพืชนี่เราได้ทุกคนนี่ บอนพอเพิ่นทับเนาะ
นี่
โอ้ โถ
เพราะว่ามันไก่กว่าเฮา
อันตรายต้นบกนี่ ทุกคน แตกหมดเลยนี่เนาะ
แถวนี้
นี่ทุกคน
ใหญ่
ป๊าดโถ มาดู ตัวอย่างนี่นี่ทุกคน ตัวปั่นป่วนเนาะนี่หน่อยๆนี่ ปั่นป่วนขนาดนี่ นี่ทุกคนนี่ ลายขนาดถากทุกคนเลย เต็มถีบมันเลยแถวนี้มันกินทุกคน พาดทุกคน เบิ้งหมูมันรุดเป็นเถื่อนเป็นเถื่อนเลยทุกคน นี่ ทำไส้หองนี่ทุกคนแม่นหมดเลย เมื่อคืนมันเราได้ทุกคนนี่ แม่นหมดเลยนี่ แตกเมื่อถีบทุกคนได้มันเห็ด ป้าดเถอะ บอลมันดุดบอลมันหงายนี่นะทุกคน เบิ้งหอยมันอันนี้ตีนพานนะทุกคน หอยพานตัวนี้ โอ้โหมันสิไปใต้ทางไหนทุกคน เพราะว่าเพิ่นยิ่งจะมาว่านเนี่ยนะ
แล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วบาทนี่ โอ้ไปได้เรียบร้อยป่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยทุกคน
ท่านมองเห็ดมานัดเดียวจอด
ว้าโธ่
โอ้ย
พันมองเห็ดอีกแล้วทุกคนแจ้งเกิดอีกแล้ว
มัน หัวหน้าที่มันยิ่งหันเขา
โอ้
ขาขอยยังวะ เออ
ไปทางเขา
มา
โอ้ทุกคนเลย
ผมคอยฟังเสียงหมาเห่าข่อยว่าคือหมาเห่าของตาย เนาะ มัน
เอาทางไปพานทอง
เห่าบ่แล่นเด้
เออ
มันบาดเจ็บหนัก โทรหาพันเฮียงเบิ่ง
เออ
เรียบร้อยทุกคนที่เฮานำหาพอเพิ่นทับมาคืนนี่เนาะเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นทับถึกแหละทุกคนมาฮอนนี่มาเห่าทุกคนเบาลากับพัน
แสดงว่ามัน
ม่องแลนเข้าน้ำทุกคน6บ่6เพิ่นก็เข้าน้ำเนาะสุดท้ายเพิ่นได้ทับอีกบาทหนึ่งบ่ฮู้ว่าเข้าจุดใดทุกคน ปางงางเลยตัวบักใหญ่ทุกคนประมาณ70โลเนาะตอนนี้ ยังเอาออกบ่ได้อยู่ทุกคนบ่ฮู้ว่าสิเอาออกแบบใด เรียบร้อยทุกคน70โลนี่แหละพอเพิ่นจังบ่อยากย้ายทับทุกคนคือทางเฮาว่าอยากย้ายทับเพิ่นว่าบ่พาวย้ายบ่พาวย้ายเพิ่นว่าเนาะคือเพิ่นอยากมานำ บัดสุดท้ายได้จบเจื้อทุกคนเลย มีแต่ว่าสิห้ามออกเลยบัดนี้ทางมาเพิ่นก็โอ้อยู่ในเพิ่นทุกคน
บ่จักเพิ่นเปิดได้บ่
เปิด
โอ้ยได้ยินแล้วเสียงกระบังหั่น
โอ้ยนี่แล้ว
ได้ยินแล้ว
เขากำลังเฮ็ดกินเขาอะ
<laughs> เออ อะโหลอะโหลยินบ่นายพรานยินบ่ นายพรานนายพรานตอบแน่ยินตอบแน่
บ่ว่าบ่
ไก่เนาะ
ฮอดแต่ยันเขาบ่เปิดบ่นะ
ว้าว เสียงกระบัง
นายพรานนายพรานยินบ่นายพราน
บ่ลง
อ๋อ
มันไปทางไหน
ตอนเช้าบ้านแห้งเลยเพิ่นว่าเพราะว่าไผยิงบ่คนไปพอจะเจ้าหยังบ่เนาะ
บ่ถืออยู่
ไปแทบมีแล้ว เพิ่นมานำแรงว่านก็มาเบิ่งฮะเห็นที่คนนำ
อ๋อ
ใช่แหละหมู่
พูดอยู่
โอ้ อยู่พุ่นละ
ประมาณ30โล40 โลนี่
สิทางไปเอาบ่มาเอา
เสียวเหือ
สิเอาเหือ
เอาเหือ
มันเอาออกยาก
ห่านท่าลงบ่ก็ขวมช้อนนั่น
โอ้แมนและ
น่านค้อนเราบ่เขาใส่หม้อ
แมนคอนตัดขา
บ่ขัวมันค้อน
โอ้โคตรใหญ่ฮะเนาะ
เออ
อ๋อ
ไปแต่เปล่าเหือ
นี่แหละพวกข่อย
บ่คอยนี่แหละ
การเราบ่ได้มานำว่าซั่น
นี่
คนนี้แต่มาเห่ามันเห่ากินอีหยังล่ะคือเห่าเลย จำบ้านเนาะ
<laughs> มันไหลกระแต
เออไรก็แต่เนาะ
ไหลกระแต
มื้อไหนกลับ
มื้อน
โอ้
กลับมาแล้ว
ฮะ
ว่าไปเบิ่งมันบ่ได้ออก
ไปก่อนบัดนี้ทุกคน ป้าเถอะทุกคน ปงนะทุกคนนี่
ทางไหน โอกาสนี้
อ๋อโทรมาแมบทุกคนขึ้นนี่ก็แมบ
ช่วงมันแห้ง
จะมานั่งตอนนั้นเจ้าได้บ่
ตอนนะฮะบ่
แมน
บ่
ป้าเถอะทุกคน
เบิ่งห้อยมัน
ยังขนอยู่
ทำหมูอยู่ในคอก
โอ้
ชุดลำห้อง
อ๋อเถอะ เบิ่งดูนี่ บอลมันรุดทุกคน ป๊อดโธ่ มีแต่หมุงมานะทุกคนนี่ เมื่อคืนนี่หล่น โอ้ ลายเลยทุกคนเลย มาหอทับเลยทุกคน เอาไม้พายแล้วนี่เนาะ เฮาสิได้ล่องเหือไปเอากับว่าแมนทุกคนเพราะว่ามันห้ามมาบ่ได้มันหกแห้งทุกคนเลย
จะเห็นแล้วบ่กกมันฮะสันบอก
เห็นแล้วบ่ข่อยกกไม้นี่ข่อยสิไปนี่
ได้
เมื่อยทุกคนเลย
คุณเรือแก้ว หงดำโอ้
บ่เสือเขาเจ้า
เสือกระเจ้า
แมน
อดีตเคยเป็นนัก
สีพาย
สีพาย ของเมืองหยัง
บ่ได้เมืองนะในบ้านซื่อๆบ้าน
โอ้บ้านเนาะ แต่ปัจจุบันเพิ่นกลับตัวกลับใจมาเดินป่ากับทีมงานคนหากิน
เฮา ลงน้ำแล้วเนาะบัดนี้เนาะเฮาสิได้อัน พายเรือนะทุกคน ไปหำเอาบักเวอร์เพราะว่าเฮาห้ามบ่ได้ก็ว่าแมนทุกคน จากนี้ไปก็ยังบ่ใกล้ทุกคน พักยังพันมอง
พักแพ้ว
จะปินหันปินนี่หน้าเหือ นั่นๆๆๆๆโอ้ยแนวใดเด้คนนี่เนาะ
ยัง
ยังบ่ทันมาบ่
ยัง
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วบาท อัดสามบ่นะ เอ้าผู้ทางกลางคือบ่ให้ลอยมา
เมื่อยร้อยล่ะก็เลยขี่ได้
อ๋อมาฮอดแล้วทุกคน
เพิ่นบ่อยากลอย
ได้แล้วบอกเวอ
พี่เข้ามาเข้ามา
โอ้โห
โอ้ทุกคนเลยใหญ่เลย
เหลือเนาะ ตัวใหญ่ดี
เปิดบ่
ตัวใหญ่กว่านี้
โอ้เจ้าได้ใหญ่กว่านี้เจ้าได้
ตัวนี้มันสียาว ของเจ้าใจมันกลมบ่
มาขึ้นมาไป
อยู่ออกอยู่ออก
ขึ้นมาทีละคน
ยับขึ้นต
ไปผลงานมอได้พีอมอได้พอมอได้เป็นคนพอก่อนบักไล่บ่
ขึ้นมาทีละคนเอา
ใช่แล้ว
พูดไปนอนนี่
เทียบค้างเขาเอามา เอามาเอาเขาอีก
มันจังได้เด้เนาะทางผ่านเฮานะโอ้ออกเลยทุกคนบักใหญ่เลย
ใหญ่ลีตีนโอ้บ่แม่นบ่
โอ้
ว้าย
โอ
พี่โอ้โห
้
พี่ในยุ่ง
คิดว่าตีนหมูตีนเหมาะพานเหมาะบ่ใช่
ยุ่งโคผูผ่านเฮียงหันผ่านมอง
โอ้ใหญ่เติบ
ป้าโถทุกคนบักใหญ่เลยนี่
คือสุดท้ายก่อนบ่
ท้ายแรกก็ที่คอยนะสิขามไปบุขาม
บักใหญ่เลย หอมบ่
ไปในที่ยางเฮ้ย สอง ไปในที่ยางข้างเฮา สาม
สามศอก
สามศอกพอดีแมันบ่
พอดี
โอ
โอเคเลยสามศอก
้ เบิ่งทุกคนแพงมันนี่บ่าวสัญญาบ่เคยเห็นจักเถื่อทุกคนบ่ได้เป็นนายพรานคือเขาเนาะ กำลังเริ่มสิเกิดทุกคนโอ้แพงมันยาวขนาด คือสิพึ่งมันสิแหละ เวลาตื่นยังเนาะ แม่นบ่พันมอง มันพึ่งแบบนี้บ่
แม่นแล้ว
ป้าแข็งคักเลยทุกคน หมูดอนนะเขาเจ้าเอิ้นอันนี้
มากลางเลยบ่
กลางเลย
ลงทางแก
น้ำเลย
เอา อันนั้นเด้อ พายดีๆนะเด้อ
ได้
อย่าคัดแห้งเลย
หมูหายเอาไว้เนาะ
เอา คุณเนี่ยเวลาการอยู่มันทับเขาคุณเนี่ย
หนาวแหละทุกคนเลยบัดนี้ ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆ แบตก็สิหมดแหละทุกคน คาดว่ายังอีก มื้ออื่นนี่อาจจะถ่ายคลิปบ่อยากได้เลย เพราะว่าบ่มีบ่อนสากแบตนะทุกคน พันเที่ยงว่าจังได้มีบ่อนสากอยู่บ่
บ่มี
บ่มีเนาะ
เขาฟัง บาทนี้
นอนในพาน
เออเอาหันแหละเอาวางหันแหละ
เอาขึ้นเทิงหมดแล้ว
เออ
เอา มีแต่หน่วยกามดีๆใครดอก อาสิยิ้มเป็นกำลังใจให้
กองขานะ กองขามันเป็นดีอยู่
เอา
มา ไป แค่เดียวเลยก่อน
ผูกเป้ก็ถึกลึกล่ำอยู่ทุกคนบัดนี้เนาะ โอ้ ใหญ่ที่อยู่ใหม่ทุกคน
ปลูกไว้คนฮะ
ใหญ่ที่อยู่ใหม่เนาะ
ต้องเตะอะไร เนาะ
หาเชือกก็หนาอย่าชุด
มือเลย
มาน้ำกล่อง
ไม่แสดงอลิทั่วจอ
ป่ะ
คือตัวมันแหลกโผล่เนาะ ข้างตีนจะเห็น ตัวมีเขาเด้อ เดินหาเขามาหามันเตะยังไงได้
มันเป็นวัดหัน วัดนู่นตัวน่ะหัน
อันพวกเขานี่บ่
บ่นะวัดทางขึ้นทางบางโท
ปล่อยผู้จะสั้นจาก
ผู้อิหยังเขาเอ่ย
ผู้ไปเศษอยู่ด้านหน้าเอาจะอยู่
ผู้ทางไปทาบางท่องที่มีวัดนะเขาตามวัดใหม่
เออตัวหันแหละคอยรถใหญ่คุณนู่นเขาเจาะมา
คือวัดหก ตัวหนึ่ง
แป๊บเดียวบอลไหนปล่อยไปอยู่ในช่องเฮือน
เกือบรอดยังวะ วางกระแป้นกันแล้วมันเห็น
เอาเราไปปนน้ำว่า
แล้ว
น้ำอีก
บ่ได้จอย
เอาน้ำไปปนเหล่าอีก
นี่
ไม่มันบ้าง
มาได้เด้นี่ไม่ไล่นี่
เผาแหละทุกคนบัดนี้เผาบักเวอร์แหละ
นี่นะใกล้ๆนี่
ไว้
ประมาณ60 กิโลทุกคน
หัวอูพันเนาะ
โอ้ไม่ได้ยังบวง
ไปเด้อ
หาเบิ่งก็เฮ็ดแต่เบิ่งขาก็เฮ็ดดอก
เนี่ยเอาเลยสี่สองเครื่อง
พันเนี้ย
ไม่รู้ล้มเท้าในห่างในไม้มากกระทืบโลกให้เขาขึ้น กลัวอยู่ดอก
ไม่เอามาคูนี่
กลัวอยู่ดอกรีแพ้ของเท้าหน่อยแจ่มจันทร์
ไว้มองไว้มอง
จังบ่อยากนอน
เอาคนมอง
บอลดูแต่ละบอลมีคำอะไรได้ดอกแป้นเติมได้เลย ทางลงทาง
นึกอุกพอตายอยู่ไอ้เฮา
บ่ได้แล้วต่อไปเมื่อหนาเมื่อไหนฮะ มาเฮ็ดตูบเนาะอยู่นี่ ไว้ไงขึ้นหมูก็มีปัญหาดอกเฮาลงก็ได้
เป็นหยัง
ไม่
เอาก่อนครับ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้มันยับไปทาง
บนทางมันลงบน
แป้นอยู่
เฮาหลีก็มาไง
ปรับผู้ใหญ่ที่ลงกันแล้ว
เขาเรื่องเอาหัวมันก่อนเนาะ
อันนี้นอนหรืองู พี่ก็อยากถามหนู อันนี้รูหรือถ้
จะปรับคนนั้นก็แป้นมันหรอโอ้โหไปทางที่นั่น
บ่มัก
โอ้ยเคยพ้นเลยสอง
ตัวใหญ่หนึ่งไปเขาไปได้เนาะ
เล็กบ่เลือกเนาะรถเฮิงบ่เฮิง
เสียฟอร์มเล็กใหญ่นี่
นี่ตัวนี้หันโอ้
ำเอาอยู่บ่
ตัวนี้บ่
คนไหน
นี่หมอนี่บ้ายครับคนจนถึง
ไปบ่เป็นไทยยูทูบเบอร์ไทยเอายูทูบเบอร์
โอ้คักเลย
เฮ้ยเฒ่าอย่างนี้ หมูจะรู้นะมันเป็นอาหารดีๆเดี๋ยวเรามาซื้อในพักอยู่ได้ไปที่มาฟันหาตัวเก่าเข้าขวดตู้นี่ เดี๋ยวข้างนึงเราให้เข้าชุดไหนก็เข้าเถอะ
ขามันบ่ได้
บัดนั้นฮะจะเอาใส่
ของเจ้ามันแจก
ซีฟู้ด
กับหัวท้องมันนี่
บ้านพกล็อกเราเตะ
มัดไม้บ่มัดไม้บ่
บ้านมึกเพื่องบักหว่า นี่จะช่องบาทนะ
ตอนนี้แล้วไปที่เชียมหอยทุกคน มีแต่สิเอาไปล้างน้ำแล้วก็สิขูดหนังกรอบแล้วทุกคน เพราะว่าเผานี่ เริ่มไหม้หมดแล้วทุกคนเลย คนมันออกหมดเลยเนาะ
คนใหม่มาทีมงานเข้ากับตอนหักด้วย
โอ้บ่ได้บ่ได้
โคกันเรื่องบ่แล้วก็โคกมันเป็นคนๆบ่
มา อดใจไม่ไหวแล้ว อยู่ไหนนี่อยู่ไหนนี่
เอาไป
ไม่ห่อนหรอวะจับขึ้นมา
แล้วเบิ่งมันเปลี่ยนบ่อนไหน ที่แรกมันอยู่ในหันแต่มันไปเปลี่ยนคือสิมันหนาวแบบ แล้วมันก็ไปเปลี่ยน
ใจมันขาด
มันหน่อย เอาเบ็ดก็บ่ได้ร้อยร้อยเขามากูเอาเบ็ดใหม่ๆ เบ็ดหุ่มบ่องก็ ห่วยมาหาพันนี่หยากลับมันอยู่ไร ใช่นี่มันทึกว่ะใส่เบ็ด สาม ปลาแข่สอง
ตัวสองสามโล
ปานนั้นเลยทำข้าวผุ มียังไม่ข้าวผุ นี่แหละ
นี่ปลาเครื่องปลาเข่
ย่างแล้วก็
หาหน่อยบ่หาหน่อยจะได้ลายบ่
พี่แบบนี้ก็ได้
หารสองหารสามเลย
นี่เลย ปลาเลย เอาปลาเลย ง่ายแล้วปลา มันหอม
ย่าง
นี่ดิ ยำเลย
โอ้ทุกยี่ทุกย่างนี่บ่
สุกเลยเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
เป็นข้าวได้เด้กระบังมานเลยสิข้าวหลังข้าวนั่งกระบังมาน วางข้าวที่ตู้ผมเมื่อจานต่อ
กระบังอะไร
อันนี้ตัวหนึ่งเอาในหนังต้ม
คอย
ตัวสารบ่ยั่งตัว
จับคือในหนังฮะเอ้า
ยั่งตัวนั้น ใช่เป็นหลักเอ้า
นี่แหละทุกคนขาดบ่ได้ก็คือหนังกรอบนี่แหละเนาะเลือถ้วยเลือจานเลยทุกคนนี่เนาะ โอ้โถ มีแต่หนังอ่อนๆทุกคนนี่ มา FC มากินน้ำกันนี่ จังหน่อยสีซอยยุคักๆเลยทุกคนเลย
เยี่ยงด้าตักย่างได้อย่าฮึกด้วย
นั่นละเฮ็ดนี่หีบนั่นละ
เอามาอีก ทันบ่
โอ้ยพานมองว่ามันบ่ตกหรอก เคยจะว่า อันตกหามันก็ตั้งให้
สีนุ่มมันเห็นบ่ สีนุ่มมันวะ มาลองยำน้ำเบิ่งเฮ้ย พ่อให้ก็เจ้าเอาตับให้ไปเฮ็ดก่อนโหลดเจ้า
ไปเฮ็ดพอ
เออ จอมาเบิ่ง จอตับมันมาให้เฮาก่อนเด้อ
ใช้สินข้อดัง
คุณพ่อตัง นี่นี่ นี่นี่นี่ เดี๋ยวจะเอานี่ไปปีน้ำ มึงเปื่อนเลย
ใช้ตัวละไอ้แซงเอามา
นี่นี่ของท่านป่านนุ่มนี่ตัวนุ่ม
โอ้สามชั้น
นั่งมันสิได้กิน
กัน
โอ้ยมีแห้งเด้บัดนี้
อันนี้ชั้นมัน
อาบน้ำมัน
อันนี้ชั้นมัน
หมูยาวหน้าก่อนมันทุกคนเลย เนาะ
เอาเจ้าย่างตัวนี้
มะนาวเขามีแต่ว่า
นี่
ใช่เลยเมียนเฮา มาก่อนนะเมียนจังบาท
จะเอาถ้วยป่ะ
เออจะเอาถ้วย โอ้
นี่ผมเบิดจองป่องก็กระหมด จองคืน
หมูมักน้ำตาลนี่ หนังกรอบ ใช้บังหน้าเขาในท่าน
กองปลาก่อนดูกอง
เดี๋ยวก่อนเตรียมดินเฮ็ดดี
เพิ่นถืออะไรเพิ่นใส่มักปิ้ง
ปิ้งหลายๆหรอกทุกคนเลย เพราะว่าเพื่อ
ใส่น้ำตาลมัน
คนนะทุกคนเพราะว่าคน10คน11คนแล้วเนาะ
โอ้
กินแบบให้มันเลือกเผื่อเลยแต่ว่าแมนทุกคน
น้ำปิ้งเนาะ แต่น้ำโพน้ำยังเนาะ
สุดเลยได้
ให้ความปากความก็
มีความลับอีกทั้งหนึ่งโอ้ยเมิด
ตอนน้ำซาก็บอกเมียเบิด
บอกเมียเมิด
เฮ็ดรถเจ้าปั้นรถน่ะ
น้องอันนั้นรถ
มาทำสีครับเองค่ะ
เพียงอีง้อกด7,000แล้วจะได้กิน ปีหนึ่งแสนเงินหนึ่ง ขาเก้าไก่
เป็นได้พอ ขามขึ้นยังโอเคอยู่บ่
เฮ้ยโอเค
โอเคเนาะ กันแต่เมื่อวานเนี่ยน่าจะโอเคกว่านี้ทุกคน
ฮะ
ใส่แก้ว
บี
เออโอ้ยปิดไปทางใหม่
จอคือเรื่องใหม่
เอาบอลไล
วิทย์กูเป็นมึงเอาเรื่องคือนะแม่นบ่ได้มีมีดบ่ได้มีด
พันเที่ยงก็บ่อยากไปเลยได้เนาะบ่เสือใจเนาะ
ยิ้มซะหน่อย แล้วยังปี
บ่เสือใจว่าพอทับได้ทุกคนมาสุดท้ายได้จบเจือ
คนใหญ่เบิดเบียกมา
น้องหันไปปานใดได้ขนาดนี้ บ่ได้เอาน้ำมันเข้าไหน
โอ้เราบ่เอาบ่น้ำตาพี่เพชรนี่
บ่ได้กินได้ผักตาผักเขายัง
นี่ก็แม่นบ่นี่
บ่แม่นนี่แต่ซ้ำนั่นแหละ
บ่ตัวนี้นะ
จะได้บ่ล่ะคักอยู่บ่
เออ
ให้กลัวกินสามคนบ่
กินสามคนมันก็แสบไปอีกแบบนึงกินสามคน
โอ้กินปัดปัดไปหวาน
เอาคนได้
พักมันหอนเนาะ
เอาหอยมานั่งเลยมาเดี๋ยวลงนั่น
มาทุกคนมากินนำกัน โอ้ จังหน่อยมีจำจุอีกได้ทุกคนเลย
เหือแต่เอาเนาะ กำลังยังดีแล้วก็เหือนี่ กำลังยังแข็งแห้งดี
โอ้
น้ำยาปลาเขานะสอง
ผักบ่บ่ละ
สุดๆใช่แล้ว
ใส่วัดกันแล้ว
จนลืมเมื่อหอนเมืองส้นทุกคนเลย บ่อยากเมื่อบานเลย
ใช่แล้วเกิด
น้ำตาซึม
มีถูกมีนู่เนาะมานั่งเกิบเอา
อยู่เมืองส้นโอ้เคยไปอยู่เมืองส้น
เบิดระเบิดคน
เอ้า
บวงนี่บวงนี่
แบ่งแก้วเป็นสองถ้วยบ่
ได้เงินเอา แบ่งให้
กิน
หมุนน้ำกันกินเสียกินกันในนั้นมันเสีย
เออแต่ว่าเฮาเฮ็ดยาวๆหั่นนะ
ลองมึงเฮ็ดเจียวซองถ้วยมาย้ำพี่ดันมา
สวยไปโดดเขาห้องแล้วเด้อ
เอามาทุกคน
มากลางพี่
นี่ดึงตัวนี้ออกไปนี่ได้
บ่
ใส่กระจับสีใช่นี่วะ
มันขาดเนื้อเฮาเด้
พี่เอามาพี่
ดึงออกน้อยหนึ่ง
ก็สิเป็นหยัง
เข้ามาดูนะ
เข้ามาแล้วนะพอซ่อนตีนเขาได้ซ่อนหมดนะพอซ่อนมือได้ซ่อนหล่น
คือหน้าว่านนี่นะ
นี่อาเจตัวนั้นมาพี่
เอาคุณอีกวะเอาคุณก็ได้เอา
นี่
เนี่ยบางอย่างที่กูบจะปลาวะ
เป็นร้านเนาะ
ผมแล้วเนี่ย
เอาเบิ้ง มันน่ะดิ
บ่ลีเลย
ยังบ่เสือ
ปกติกันใส่ปานนั้น
เป็นร้าน
มา FC มากินหมูกรอบน้ำกัน นั่งกรอบๆทุกคน ตอนนี้ยังว่าบุคม
เบอร์ผม
ผักอะไรสุกคน
ธรรมดา
ธรรมดามันจับตรงนี้
ตามแต่จริงมัน
นี่แหละทุกคนสาเหตุที่บ่อยากกลับบ้านเนาะ จิตใจนั่งกรอบทุกคน
จิตใจหนังกรอบบ่ว่าเนี่ย
แมนบ่อยากกลับบ้านเลย
หนังกรอบโดยเฉพาะ
แมน
ทางเอาเด้อผู้อยู่บ้านใช่ว่าสิเอาผู้ทั้งนี่แน่
FC บ่ว่าพังไทยและพังลาว FC ต่างประเทศมากินน้ำเบาสัญญานี่
เนี่ยก็คิดไป
พันม่องนี่เพิ่นบ่จะกลับเลยทุกคน เพิ่นว่าจะขึ้นพัวเล่าคือเก่าเพิ่นว่า มีผู้สาวอยู่นะหันเพิ่นว่า
ท่านบอกเขา
เป็นมือเบรกมือครับ
ป้าเถอะทุกคนครับเลย
บ่ได้กินหรอกแต่ว่า มีให้ พวกอ้ายพวกทีมงานเฮา
เอาคืออะไร
เอา
กินก้อนพี่ได้
โอ้พิษ
เอาเลย
ผักอยู่บ่
นี่แหละ
ผักเนาะ
มันบ่แม่นแน่
บ่นอกกันหลายบ่หลายกันเนาะ
ล่ามันนะ
ผักเอ้ยทุกคนเลย
กันหน้ายากันกันดี
อายาด้วยขอครบนุ่มกินได้มือแรงนี่ บ่คู่ปลาคู่ทองกันกินเจ้าให้ตัวน้อย
พอแล้วก็สิได้เลยโอ้
มาผ่านแล้ว โอ้เป็นถากินตัวนั้น
เนาะเนาะ
อะไรเอากระคักเด้อ
ประมาณเนาะ
หุยหุยหุย จังหวัดเส
นั่น
เจ้าชื่อมาแต่ใส่
นี่จอกนึงค่ะ
นะ เดี๋ยวก่อนเอาก่อนเนาะ
ข้าวเหนียวหอนๆกินกลางสายฝนทุกคน
เต็มปากเต็มคำมันกินแบบจูใจมันจังแสบกินให้ถึงใจ
พักอะไรอะไร แก้ด้วย กินเจลบอกมักเนาะ
ครั้งแรกที่พ่อใหญ่จอยมาหอมทาง
อยู่มื้อแรก
บุญปากเพิ่นก็มี
มึง
เอา
ตัวเจ้าสกอหางมา
เฮ้ยได้
ได้ลูกแป้งเนาะ อย่างนี้จะไปจับทางลวงเด้อเขาทรงได้ถึง
เอา
ทางมือ
ซีเรียสอยู่กินอยู่นะขี่เหือ
ก็บกเนาะ
ใครแต่ว่าเราท่านเนาะยังอีกมือหนึ่งผู้ที่มดเราเนาะ ทุกคนน้ำตาพี่เพชร
แดงตรงไหนเนาะ
เอาพ่อเท้า
เอา
จะความแนว
มันละมัน
มันแล้วมื้อนี้
บ่แม่นว่าคุ้มมานเลยเนาะ
มอนกับมัน
ไปช่วงมาอยู่ปีแรกๆไปเห็นใหม่น้ำ
กินบ่หมดเลยทุกคน
เขาผันเชื่องเราในคุมเราผันไปหลมแน่คุมมานเรา ใช้กระตินนี่เด้เนาะเจ้าจื้อแต่ว่า
จะไปบ่มอเชิงกับผ้ามาลงปืน
โอ้ยที่เจ้ามาส่งเลยลงปืน
ป้าซีโร่
แม่นที่เจ้าไปใช้หม้องกับอนาภัย พอคำพานน่ะนะ
บ่คำพานบ่
ชื่อจังได
เคยหมออะนะฮะ
ไม่
แรกที่สอง
เนี่ยก็มื้ออื่นแต่ว่า
เอาเรื่องกินแซ่บมันช่วงนะบ่าวยิ่งได้อยู่แน่น่ะ จ่ายด้านตะเวน หันหมูหันบ่มันแต่มันเวลามันได้3 มื้อกินแล้วแล้วก็โนอนบัดนี้โอ้ยมาจอ
เขาคืนขนาดนี้
ผู้นี้ได้ที่บ่
ได้ที่เลย
อันนี้จะได้ที่กันแล้วนี่
อันอยู่ในนี่นี่กินห้อมนี่บ่ให้เว้าแต่อยู่ในกองหันได้แต่ยากอะไรทุกคนเลย ถ้าว่าผู้ใดอยากติดต่อมาทางทีมงานพานเที่ยงคนหากินเด้อทุกคน รับรองว่า บ่ผิดหวังเนาะผิดหวังแต่มือแรกกินอันคน
โอ้ไปบ่ได้กินเพราะอยาก
เว้าเรื่องมาทีมงานนี่นะ คือว่า ตีนเหยียบหัวผู้ปับนี่หมูห้องกะอีกโหลดเท่านี้
อันนั้นเขาเอาคำสโลแกนมันบอก
ต้มน้ำทุกคนกินข้าวแล้วแล้วหิวน้ำ เผ็ดขนาดทุกคนเลย ถ้าพอใหญ่จอยก็ยิ้มไปเปิดอยู่ คือสิได้ทีแล้วแหละ
บอกก่อนเพิ่นว่ะ รอติดตามผลงานเพิ่นต่อไป
เฮ็ดสะขาดได้เฮ็ด
เขาคนที
ไม่เรียบร้อยแต่ขึ้นนี่เต้นี่ ครับ
บ่พันม่องพันม่องทับได้กินี่นี่
มันถือโพน
พานม่องทับได้กินี่ เพชรฆาตเพชรฆาต
มันถือโพนแนวนี้แล้ว
ของคือเราแห้งหลายเห็นว่ากันแล้วก็จำได้จำหนึ่งแล้วก็ได้ยินอยู่ดอก
จะได้แล้วสิว่ากูได้ยินแล้ว
กูได้ยินตั้งแต่แรกแล้วอย่าเว้าย้ำละ
โอ้กินบ่หมดสำทุกคน ยังลายอยู่นี่
มันหน่อยโหดเลยเนาะ
ยังลายอยู่
อิ่มนะเฮ้ย
น้อยเดียวเนาะ
นั่งนี่ยังลายอยู่ทุกคน
กินน้ำก็สิบ่อิ่มแล้วมันบ่หลาย
มันหน่อยโพดบ่
น้อยโพด
ต้องไปหาใหม่ใหญ่กว่านี้เนาะ
แล้วเออ
โอ้
คอนเพิ่นใหม่จังวะ
ขอน้ำเพิ่นใหม่
บ่พอกันบางที่ทีมงานนี่เป็น10
เป็น10
เออ
จำแก้ว
บ่พอกันเลย
อิ่มเลยบ่าวสัญญาก็อิ่มแล้วทุกคน จะสิไปไหวใช้เนาะคันว่ากินต่อกันเนาะทุกคนสิไหวทางน้ำแข็งเนาะ หลังจากนั้นก็
มันเน่า
จะได้
มันเน่า
นั่งห่างใหม่บางที่ทุกคนบางที่ก็สิเลาะแคมหนามเนาะ เอาทุกคนถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้น กินข้าวอิ่มแล้วนะทุกคนตอนนี้เฮาก็สิได้แยกชิ้นส่วนไว้ เพราะว่ายานมันเน่าแล้วเฮาก็สิไปไล่ใส่มันแน่ทุกคนเลยเอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจังได๋ก็ฝากไปติดตาม EP หน้าเนาะสำหรับ EP นี้จะได้ก็ขอบมกขอบใจ FC เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี